Intel Core i9 Gen 11 กับ Mainboard ASRock Z590 Steel Legend จะแรงแค่ไหนมีฟีเจอร์อะไรเด็ดๆ ตามไปดูกันเลยค่ะ หลังจากที่เหล่าสาวก Intel รอคอยมานานนะคะ Intel ก็ได้ปล่อย CPU ตัวใหม่ล่าสุดค่ะ ซึ่งต้องบอกเลยนะว่าตัวนี้เนี่ยสร้างเสียงฮือฮาไปไม่น้อยเลยนะคะ เพราะว่า CPU ตัวนี้นะคะมีจำนวนคอที่ลดลง หลายๆ คนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ แล้วแบบนี้มันจะแรงขึ้นจริงหรือเปล่า วันนี้ค่ะครีมจะมาบอกความลับของทาง Intel นะคะ คู่กับเจ้าบอร์ด ASRock ค่ะ ที่มาพร้อมกับชิปเซ็ตใหม่ล่าสุดอย่าง Z590 เพื่อรองรับ Intel Gen 11 และเทคโนโลยีการเชื่อมต่อที่เร็วและแรงยิ่งขึ้นค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากเมมบอร์ดกันเลยนะว่าเขามีอะไรบ้าง เจ้าบอร์ด ASRock Z590 Steel Legend นะคะ เป็นบอร์ดขนาด ATX ค่ะ ความกว้างจะอยู่ที่ 30.5 คูณ 24.4 เซนติเมตรนะคะ ดีไซน์ของเขานะคะ ก็จะเป็นสีเทาลายพรางคล้ายๆกับลายทหารเลยละค่ะ ให้ Heat Sink ระบายความร้อนนะคะ แล้วก็เพิ่มความสวยงามในเรื่องของแหล่งจ่ายไฟ SSD และชิปเซ็ตนั่นเองค่ะ ซึ่งแน่นอนนะคะ มาพร้อมกับไฟ RGB ที่สามารถปรับแต่งได้ตามต้องการเลยค่ะ โดยกินไฟนะคะจะอยู่ที่ 35-125 วัตต์ค่ะ สามารถรองรับแรมได้สูงสุดถึง 128 จิกด้วยกันนะคะ ที่บัส 4800 DDR4 ค่ะ จำนวน 4 แถวด้วยกัน พอร์ตที่เขาให้มานะคะ ก็จะเป็น SATA 3 จำนวน 6 พอร์ตค่ะ พร้อมช่องเสียบแบบ 7.1 นะคะ พอร์ตแสดงผล HDMI และ Display Port ส่วนพอร์ต USB ก็มีนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Type C จำนวน 1 พอร์ต และก็ Type A จำนวน 3 พอร์ตค่ะ ฟังแบบนี้อาจจะดูเหมือนบอร์ดทั่วๆไปใช่ไหมคะ แต่ด้วยเทคโนโลยีของ Intel Gen 11 ค่ะ ที่เขาสามารถรองรับพอร์ตใหม่ๆอย่าง PCI 4.0 นะคะ ซึ่งบอร์ดตัวนี้เนี่ยเขาให้มาเป็น PCIe 4.0 x16 1 พอร์ตค่ะ เราสามารถใช้กับการ์ดจอซีรีส์ 3000 ของ NVIDIA นะคะ พร้อมกับพอร์ต M.2 ค่ะ แบบ Hyper M.2 เราสามารถเสียบ SSD แบบ M.2 นะเข้าไปค่ะ แล้วก็เพิ่มความเร็วสูงสุดถึง 7,000 เมกะบิตเลยค่ะสำหรับเกมเมอร์นะคะที่ต้องการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตที่มีความเสถียรนะ ทาง ASRock นะคะเขาก็ได้เพิ่มช่อง LAN Dragon 2.5 Gigabit LAN นะคะ ที่รองรับอินเทอร์เน็ตได้สูงถึง 2.5 จิก ฟังสเปคของเมมบอร์ด ASRock Z590 Steel Legend กันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทดสอบเมมบอร์ดนี้ค่ะ กับเจ้าตัว Intel Core i9 Gen 11 ดีกว่าว่าถ้าใช้งานจริงจะแรงแค่ไหน ผลทดสอบ CPU i9 Gen 11 ด้วยเทคโนโลยี AI ของ Intel นะคะ ที่จะช่วยในการจัดการการประมวลผลต่างๆ และก็ Turbo Boost 3.0 ค่ะ ที่จะทำการ Overclock CPU ทุกแกนอัตโนมัติตามการใช้งาน โดยเจ้า Intel Core i9 นะคะ มี 8 Core 16 Thread Clock Speed สูงถึง 5.30 GHz ค่ะ ไม่ว่าเวลาที่เราเล่นเกม ทำงานตัดต่อออกแบบสามมิติต่างๆนะคะ ก็ทำได้อย่างลื่นไหลไม่มีสะดุดค่ะ หรือว่าเราจะเปิดหลายๆโปรแกรมพร้อมกันก็ทำได้นะคะ เห็นผลทดสอบแล้วก็ฟีเจอร์เด็ดๆของ Intel Core i9 นะคะบนเมนบอร์ดของ ASRock Z590 Steel Legend กันไปแล้วค่ะ ใครที่อยากจะอัพคอมเครื่องโปรดนะ ก็อย่าลืมแวะมาช็อปกันได้นะคะ ที่ www.jib.co.th ค่ะ โดยนี่ราคาของเจ้าตัวนี้ Intel Core i9 นะคะ เริ่มต้นอยู่ที่ 15,500 ค่ะ ส่วนเมนบอร์ดตัวนี้นะคะ ASRock Z590 Steel Legend ราคาจะอยู่ที่ 7,290 บาท เรามีบริการส่งฟรีส่งไวภายใน 3 ชั่วโมงด้วยนะคะ เพื่อนๆนะคะ ก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง JIB Channel กันด้วยนะคะ เพราะคิมจะนำของโดนๆฟีเจอร์เด็ดๆ และก็ข่าวสารไอทีมาอัปเดตให้เพื่อนๆชมทุกสัปดาห์เลยค่ะ